ตอนนี้มิจฉาชีพระบาดหนักมากนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เมื่อวานนี้จับได้7ราย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจับได้3ราย
อืม
ทำไมอ่ะเขาทำอะไรอ่ะ
ก็เหมือนกันลักษณะคล้ายๆกัน ก็คือแลกเงินสด
อ๋อ
แลกเงินสดแล้วก็หักเปอร์เซ็นต์
อ่า
นะครับ แล้วก็แบบว่าเปิด
อ่าอ่าอ่า
Facebook นะฮะเขาไม่กลัวเลยเนาะเขาเปิด
อ่า โอ้โอ้
Facebook ให้ตำรวจเข้าไปสมัครได้เลยนะ
ก็คือเหมือนวันแรกก็จับได้เลยวันแรกเลยที่เปิดใช้คนละครึ่งวันแรกก็โดนเลย
ใช่ ถูกต้องเปิด Facebook ให้ตำรวจสมัครแลกเงินได้เลย
อ๋อ อ่าฮะอันนี้
อืม
นะฮะ
สมควรฮะ
ครับ แล้วก็คนละครึ่งเหมือนกันด้วยทั้งคนทำทั้งคนรับนะฮะ
สมควรเลย อืม อ๋อคนโทษคนละครึ่งด้วย
โทษคนละครึ่งด้วยนะครับผิดอาญาด้วย
โอเค ก็สมควร นะครับผมอ่ะแต่ว่ามีหนึ่งเรื่องมาเตือนคุณผู้ฟังกันหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพก็ยังระบาดต่อเนื่องนะครับผม
ฮะ
Facebook ของพี่หนุ่มอนุวัฒน์นะฮะนักข่าวก็ได้มีการโพสต์ข้อความพร้อมกับเตือนภัยนะฮะหลังจากมิจฉาชีพเนี่ยฉวยโอกาสในช่วงเวลาที่ประชาชนทั้งชาติกำลังโศกเศร้าต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับโดยมีการส่งลิงก์ปลอมเพื่อหลอกลวงขโมยข้อมูลครับมิจฉาชีพทำแบบนี้ก็คือส่ง SMS มาที่มือถือของประชาชนพร้อมกับเชิญชวนบอกว่ารับอินเทอร์เน็ตฟรี 60 กิกะไบต์โดยข้อความเนี่ยเขาเขียนว่ารำลึกถึงพระบรมราชขออภัยครับรำลึกถึงพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับปริมาณข้อมูลฟรี 60 กิกะไบต์ซึ่งทางเพจของพี่หนุ่มนะครับเขาก็มีการเตือนแบบว่าตัวโตๆเลยว่าอย่ากดเด็ดขาดมันคือมิจฉาชีพหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกโพสต์ออกไปนะครับมีผู้ใช้หลายรายนะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากบางคนก็บอกว่ามีการกดเข้าไปในลิงก์ดังกล่าวแล้วแล้วก็มีการให้กดข้อมูลเพื่อที่จะสมัครรับของรางวัลแน่นอนเวลาที่มีข้อมูลหรือว่าลิงก์อะไรแบบนี้มาเนี่ยหลายคนกดเข้าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วก็คิดว่าเขาจะแจกเน็ตหรือว่าแจกของรางวัลจริงก็มีการกรอกข้อมูลไม่ว่าจะเป็นชื่อเบอร์โทรศัพท์รวมไปถึงบัตรประชาชนแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่ทางมิจฉาชีพเนี่ยเขากำหนดมาก็คือกรอกไปหมดเลยสุดท้ายแล้วเนี่ย ถูกมิจฉาชีพหลอกนะครับหรือว่าไม่บางทีเนี่ยก็ถูกมิจฉาชีพเนี่ยหลอกให้โหลดแอปพลิเคชันที่มันสามารถรีโมทเครื่องโทรศัพท์ของคุณได้เพราะฉะนั้นน่ากลัวมากๆเลยนะครับพี่หนุ่มก็บอกว่าเตือนภัยไว้แบบนี้ลิงก์ที่ส่งมาใน
ครับ
SMS เนี่ยวิธีการตรวจสอบแรกก็คือดูคำลงท้ายปกติแล้วเว็บไซต์ที่มันน่าเชื่อถือหรือว่าเชื่อถือได้เนี่ยมันจะลงด้วย .com
อืม
.co.th หรือว่า .go.th แต่ว่าถ้าลิงก์ที่ส่งมาเนี่ยมันลงท้ายด้วย .xyz หรือว่า . อะไรที่มันแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเนี่ย
ลิงก์ปลอม
ให้ตีไว้ก่อนเลยว่าเป็นลิงก์ปลอม
มันจะเป็นโดเมนแปลกๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็น
ถูกต้องนะครับผม
.com .co .th .go .th เนี่ยพี่ชาวว่ามันก็ยังไม่ปลอดภัย
อืม
อืม
นะครับเพราะว่ามันก็มีแบบ
มันก็อาจจะปลอมเนียน
คนที่เคยเป็นมิจฉาชีพเขาก็เนี่ยเขาก็ทำวิธีการนี้
ครับผม
นะครับเพราะว่าเขาอาจจะรู้ว่าเดี๋ยวถ้าเหยื่อปุ๊บเนี่ยรู้ว่าเป็นแบบโดเมนอื่นๆหรือว่าเป็นแบบ .xyz อันเนี้ยมันก็หลอกยากแล้ว
อืม อืม
แต่มิจฉาชีพตอนนี้เขาไวมากทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม เอาหมดเลยอ่ะ
ในบ้านเราวันรุ่งขึ้นมาแล้วฮะ
อืม
อืม
มิจฉาชีพมาแล้วตั้งมาแบบเรียบร้อยเลยอย่างสมมติว่าถ้าแบบน้ำท่วมภาคเหนือ
อืม
บริจาคละ
เออ
อืม
มาไวมากนะถ้าสมมติว่ามีแบบตึกอะไรแบบว่าเรื่องราวเกี่ยวกับภัยพิบัติอะไร
อืม ภัยพิบัติอืม
ก็มาไวมากนะครับเอาทุกสถานการณ์เนี่ยมาอ้างแล้วก็มาหลอกคนไทย
ครับ อืม
นะครับสำหรับวิธีการป้องกันอย่างที่เคเบิลบอกไป
ครับ
นะครับถ้าเผลอกดลิงก์ปลอมไปแล้วจะทำยังไง นะครับก็คือตั้งสติก่อนฮะ
ค่ะ
ตั้งสติแล้วก็รีบ ตัดการเชื่อมติดต่อทางอินเทอร์เน็ตทันที
ครับ
นะครับตั้งสติก่อนแล้วก็ตัดเน็ตทั้งอินเทอร์เน็ตจากเครือข่ายมือถือ 4G 5G แล้วก็ Wi-Fi ห้ามกรอกข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับโดยเฉพาะข้อมูลส่วนตัวเช่นชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนนี้สำคัญมากเลขบัญชีธนาคารหรือว่ารหัสผ่านต่างๆและให้รีบออกจากเว็บนั้นทันที และกดอนุญาตหรือว่าติดตั้งใดๆเนี่ยนะครับห้ามกดนะฮะ
ค่ะ
ห้ามกดอนุญาตหรือว่าติดตั้งใดๆก็ตามที่มีการแจ้งเตือนขึ้นมาบนหน้าจอของคุณแล้วก็ให้รีบปัดหน้าเว็บไซต์ทันทีทิ้งนะครับผมตรวจสอบว่ามีแอปพลิเคชันแปลกปลอมหรือที่เราเนี่ยไม่ได้ติดตั้งด้วยตนเองหรือไม่หากมีให้รีบถอนการติดตั้งเปลี่ยนรหัสผ่านทุกบัญชีทันทีครับโดยเฉพาะแอปพลิเคชันธนาคารอีเมลและก็โซเชียลมีเดียต่างๆเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนำไปใช้สวมรอยนั่นเอง
อืม